พระคำยามค่ำคืน เป็นแม่แบบความเชื่อ มีหญิงคนหนึ่งตกเลือดเรื้อรังมาสิบสองปีแล้ว นางทุกข์ทรมานมาก เสียเงินมาหาหมอ มาหลายคนจนหมดตัว แต่แทนที่จะดีขึ้น อาการกลับทรุดลง นี่คือพระธรรมมาระโก บทที่ห้า ข้อยี่สิบห้า ถึงข้อที่ยี่สิบหก ท่านผู้ฟังครับ ค่ำคืนนี้ อธิษฐาน มั่นคงในความเชื่อติดสนิทกับพระเจ้า แล้วท่านจะผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้ เมื่อนางได้ยินพระเยซูจึงเดินปะปนฝูงชน ตามมาข้างหลังพระองค์ และแตะฉลองพระองค์ นางคิดว่า ขอเพียงได้แตะฉลองพระองค์เท่านั้น เราก็จะหายโรค ในทันใดนั้นเอง เลือดก็หยุดไหล และนางรู้สึกว่าตนหายโรคแล้ว นี่คือมาระโกบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบเก้า พระคำที่แบ่งปันและถูกบันทึกโดยการทรงนำจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงเลือก ผู้รับใช้ของพระองค์ในยุคนั้น แบ่งปันและบันทึกเอาไว้จวบจนทุกวันนี้ยังเกิดผลและเป็นความจริงอยู่เสมอ ที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ ท่านแบ่งปันว่า พระเยซูทรงทราบทันทีว่าฤทธิ์ซ่านออกจากพระองค์ เพราะพระองค์จึงทรงหันกลับมาทางฝูงชนและตรัสถามว่า ใครแตะต้องเสื้อผ้าของเรา หญิงนั้นซึ่งรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางก็กลัวจนตัวสั่น เข้ามาหมอบลงแทบพระบาทแล้วกราบทูลความจริงทั้งหมด พระเยซูตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ย ความเชื่อของเจ้าทำให้หายโรค จงกลับไปด้วยสันติสุข และพ้นจากความทุกข์ทรมานเถิด นี่คือพระธรรมมาระโกบทที่ห้าข้อสามสิบถึงข้อสามสิบสี่ ขอให้เรื่องของหญิงคนนี้เป็นแม่แบบของการสู้ชีวิตของท่านและความเชื่อนะครับ ท่านแบ่งปันเอาไว้ว่า เธอไม่ยอมจำนนต่อความจำกัด ความผิดหวัง ถึงเธอจะหมดแรง หมดเงิน หมดความสามารถ แต่เธอไม่หมดมานะ และความหวัง ในที่สุด พระเจ้าประทานรางวัลแก่เธอที่ไม่จำนนต่อชะตากรรมอันแสนทรมาน เธอได้สัมผัสกับพระเยซูและฤทธิ์ของพระองค์ เธอรับชีวิตใหม่ หายจากโรคอย่างอัศจรรย์ พี่น้องที่รัก หากท่านเดินมาถึงทางตันเมื่อไหร่ ท่านได้ทำในส่วนที่ควรทำอย่างเต็มที่แล้ว ปัญหาของท่านอาจไม่ใช่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ แต่เป็นปัญหาที่ทรมานท่านมานาน เคยหาจิตแพทย์ หายานานาชนิด หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ยังไม่บรรเทา ยังไม่พบแสงสว่างแห่งชีวิต ผมเองกับครอบครัวเผชิญ ปัญหาต่างๆมา ผมอยากเชิญจิตใจจิตวิญญาณของท่าน ความรู้สึกและความเข้าใจของท่าน ให้ทำเหมือนผู้หญิงตกเลือดคนนี้นะครับ ท่านจะพบและสัมผัสกับฤทธิ์ของพระองค์ซ่านมาถึงท่านได้ แล้วท่านจะรับชีวิตใหม่อย่างอัศจรรย์ ในนามของพระเยซูคริสต์ ผมขออธิษฐานเผื่อท่านทุกคนที่กำลังฟังจากรายการนี้ ให้ฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ซ่านรักษากายและใจให้หาย ให้ความสว่างแห่งชีวิตเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ครับ อาเมน ขอรับการอธิษฐานร่วมกันโดยความเชื่อเถิด แล้วผลแห่งชีวิตของท่านจะเกิดผลอย่างมากมาย อย่างอัศจรรย์ในค่ำคืนนี้ จงอธิษฐานในครอบครัวร่วมกัน เป็นพระพรแก่ชีวิตของท่าน อย่างที่เราปฏิเสธไม่ได้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านครับ